ยามที่เหนื่อยมากๆ ตรงไหนก็นอนได้ คุณครูต้องขุดหน่อกล้วยอีก 5 หน่อค่ะ เพื่อที่จะปลูกให้พี่สาวตรงโน้นค่ะ แต่คุณครูปลูกของตัวเองแล้ว 14 ต้น ขุดหลุมเพิ่มอีก เป็นรวมทั้งหมดขุดหลุม 22 หลุม เหนื่อยมากค่ะ เมื่อกี้เผลองีบไป ของีบต่ออีก 5 นาที เหนื่อยมากๆ ตรงไหนก็นอนได้ค่ะ ฟ้าคือมุ้ง ต้นไม้คือบ้าน นอนใต้ต้นไผ่ คันนาคือเตียง ขอสลีป 5 นาที